ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน WarZ อันนี้ครับ slow life ครับผม แล้ววันนี้ ผมเพชรซ่าทีวีครับ จะมาเปิดกล่องครับผม เปิดกล่องแดงกับกล่องสีเหลืองครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับผม กล่องแรก ตู้ครับผม กล่องสอง อะไรวะ
กระโดดทำไม
งูเป๋า เป๋าใส่ได้เยอะนะ เป๋าครับ ก็จะ เปิดกล่องครับ ได้อะไรครับโอ้สุดยอดเลย กล่องสี่ครับ หมวก อุ้ย
หมวกอะไร
แอนดรอยดู เปิดกล่องสองครับ
หมวกอะไร
ตู้ครับผม ตู้นอราด สาม ชุดสีเหลือง กล่องที่สี่ vs ลาวา กล่องที่ห้า กล่องที่ห้าหมวกก๊อต กล่องที่หกอุ้ย แอนดรอยดูดิ
แป๊บหนึ่งค้าง
กล่องที่สี่ เฮ้ยกล่องที่
ไหน
อุ้ย เอาว่ะ ห้า ตู้ ปรับ หมดแล้วครับ สองกล่อง นับผิดหมดเลย นะ ของเก็บก่อน
อยากลงตอน
เนี่ย เดี๋ยวค่อยลงไปหน่อย
งั้นพี่ลงทำ
เปิดกล่องก่อน อย่าเพิ่ง มันไม่เดียวสุขภาพนะ ลงคนเดียวนะ
VS ทองได้แรงไหม
แรงแรงแรง
และ VS ขาวอะ
นี่ครับ ต่อไปครับ เปิดกล่องสีเหลืองครับ 30 กล่องครับผม มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง เร็ว แอนดรอย กล่องแรก กล่องแรก โอ้โห สวัสด 2 ป้าเชงแซด 3 AW 4 ฮันนี่ 6 สวัสดฟ้า เป็นพวกปืน 4 โอ้โห ปืน AR Master โอ้ ดาวคาตานะ โอ้ สไน ชิด พี่ดอย เปิดของโคตรได้ของดีพี่อาร์ผมให้ปะ
อะไรกัน
นี่ ไปละ แล้วก็ฮันนี่นะครับ แล้วก็โล่หนึ่งโคตรคุ้ม ตบทิ้ง เนี่ยเราต้องเก็บของให้หมดครับ เก็บไว้ดู โอเคครับผม เปิดอีก มันโดนทำร้ายอะพี่ดอย ตู้ ไม่ต้องเก็บซื้อ ตู้อยู่ครับ ใช่ไหม อ๋อใช่หมดเลขทู ไปเลยได้คุ้มมาก ปืนพกสองบอกเลย ได้เลย ไอได้อะไรอ๋อสองอย่าง อ๋อไม่อึดเลย ได้ของไม่ดีเลย มาเนี่ย สิงเทพทูเอาว่ะมาละมาละมันมาละ มัดเบิกก็มาว่ะ ฉันโดนทำละโอ้โหอะไรมากอดเล่นบูครับเจ้านี้ อะไรครับโอ้โหมีด กรอบท้ายครับ โอเคครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจ๊